สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับจะคัดเลือกบอนสีฟอร์มกอที่เป็นไซส์ขนาดกลางไปถึงไซส์แม่พันธุ์นะครับ มาดูฝั่งนี้กันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับจะคัดเลือกไม้ที่เป็นฟอร์มกลางๆและก็เป็นไซส์แม่พันธุ์ที่สามารถที่จะไปทำการขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับผม วันนี้นะครับจะเริ่มต้นจากราคาเบาๆก่อนนะครับ จะถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้มาเริ่มต้นกันที่บอนสีชายชนที่มีการป้ายค่อนข้างที่จะสวยและเยอะนะครับสำหรับบอนสีชายชนกระถางนี่มีอยู่2ต้นพร้อมชุดหัวไปด้วยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบ ไม้คัดแบบแจ่มๆอย่างนี้มาให้นะครับสำหรับกระถางนี่นะครับจะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับคนที่ชอบ บอนสีชายชนที่เป็นไม้ป้ายแดงๆมาเริ่มต้นที่กระถางนี้กันเลยนะครับ แล้วมาต่อกันที่ไม้กัดสีสวยตัวนี้นะครับและก็ชื่อค่อนข้างที่จะเพาะนะครับอันนี้คือบอนสีทรัพย์เศรษฐีนะครับผมบอนสีทรัพย์เศรษฐีกระถางนี่เป็นต้นขนาดกลางๆนะครับความสูงประมาณ40เซนได้นะครับ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูฟอร์มของเขานะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับเป็นต้นที่ไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมนี้เป็นหน้าเปิดออกมาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับบอนกระถางนี้นะครับมีชุดหัวไปด้วยนะครับมีอยู่2ต้นหลักๆเลยนะครับ บอนสีทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้จะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้เก่าตัวนี้ก็น่าสะสมดีมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะมาชมบอนสีตระกูลหนุมานต่างๆนะครับเรามาชมบอนสีตระกูลไก่กันก่อนนะครับนี่มาให้ทุกท่านนั้นได้ไปเลี้ยงต่ออยู่2กระถางซึ่งเป็นไส้แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับผม มาเริ่มต้นกันที่ไก่ตัวงามกันนะครับสำหรับบอนสีไก่ตัวงามกระถางนี้นะครับความสูงประมาณ40กว่าเซนเลยนะครับและก็มีการกัดสีส้มออกมาแล้วนะครับสำหรับกระถางนี่ได้อยู่ 4-5 ต้นเลยนะครับได้ชุดหัวไปด้วยเป็นฟอร์มก่อค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม ไก่ตัวงามกระถางนี้นะครับมีการแทงหน่อขึ้นต่อเนื่องแบบนี้นะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ชอบตระกูลไก่ไซส์แม่พันธุ์เอาไปทำฟอร์มก่อไปตั้งโชว์ให้โดดเด่นนะครับ มาชมบอนสีตระกูลไก่ที่ เป็นกอใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ก็คือบอนสีไก่ฝรั่งนะครับผม สำหรับบอนสีไก่ฝรั่งกระถางนี่นะครับเป็นฟอร์มค่อนข้างที่จะใบดกนะครับเนื่องจากหน่อเพิ่นงอกขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม สำหรับบอนสีไก่ฝรั่งกระถางนี่นะครับมีหน่อเต็มบ้านมีหลานเต็มกระถางเลยนะครับกระถางนี่นะครับมี 7-8 ต้นอยู่ในกระถางเดียวกันเลยนะครับผมเพราะว่ามีชุดหัวและก็มีการงอกหน่อขึ้นเพียบเลยนะครับ สำหรับบอนสีไก่ฝรั่งกระถางนี้เป็นต้นที่กัดสีมาดีแล้วจะขายอยู่ที่450รวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบตระกูลไก่มีมานำเสนออยู่2กระถางนะครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวพาไปดูไม้อื่นๆกันนะครับผม มาชมบอนสีหนุมานคัดสมาธิกันนะครับสำหรับบอนสีหนุมานคัดสมาธินั่นใบเพิ่นจะหนาและก็แข็งแรงดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบบอนแข็งแรงตัวนี้นะครับผมได้จำนวนอยู่ที่ สำหรับบอนสีคัดสมาธิกระถางนี่นะครับมีอยู่5ต้นหลักๆใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็มีชุดหัวไปด้วยนะครับ บอนสีหนุมานคัดสมาธิกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่570รวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบตระกูลหนุมานก็ควรมีสะสมไว้สักกระถางนะครับผม เมื่อนี้นะครับผมมีบอนสีพระนครกระถางนี่ซึ่งเป็นใบใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับผมถึงกระถางนี้จำนวนต้นบ่เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าได้ต้นที่สวยและก็เป็นไม้ที่มีหัวใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี่มีอยู่ 3-4 ต้นจะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบไม้ฟอร์มใหญ่ๆความสูงประมาณ 50-60 เซนและก็มีใบแดงค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมทุกท่านเป็นใบกลมมน และก็เป็นไม้คัดสวยๆมาเลยนะครับ มี3ต้นลักและก็กำลังมีหน่องอกขึ้นตรงขาวๆนี่นะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบบอนที่มีชุดหัวใหญ่ๆก็เหมาะเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่ อันนี้สำหรับคนที่ชอบไม้พื้นใบใหญ่ๆนะครับเพราะว่าอันนี้ประมาณ2ฝ่ามือแบบล้นๆเลยนะครับผมเป็นใบที่แดงดีมากๆเลยนะครับผมโดดเด่นตะการตามากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้พื้นใบใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่บอนสีตระกูลหนุมานกันต่อนะครับซึ่งอันนี้คือบอนสีหนุมานเข้าเฝ้านะครับอันนี้ก็โทนชมพูหวานๆนะครับผม บอนสีหนุมานเข้าเฝ้ากระถางนี่นะครับมีความพิเศษตรงที่ได้จำนวนต้นเยอะนะครับได้ 7-8 ต้นเลยนะครับผมแล้วก็มีการแทงยอดขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็กำลังที่ฟอร์มกำลังเจริญเติบโตนะครับสำหรับคนที่อยากได้จำนวนต้นเยอะๆเพื่อไปทำการขยายพันธุ์กระถางนี่แนะนำเลยนะครับผมสำหรับบอนสีหนุมานเข้าเฝ้ากระถางนี้จะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบไม้พื้นใบสีชมพูที่เลี้ยงไปนานๆไปเพื่อก็จะใหญ่คือกันเลยนะครับผมสำหรับบอนสีหนุมานเข้าเฝ้านะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากได้พื้นใบสีแดงมาดูหนุมานจองถนนกระถางนี่นะครับสำหรับบอนสีหนุมานจองถนนกระถางนี่เป็นใบกัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่านเป็นสีแดงเข้มเลยนะครับสำหรับกระถางนี่มีจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับบอนสีหนุมานจองถนนกระถางนี่นะครับมีอยู่ 5-6 ต้นนะครับอันนี้ได้ชุดหัวไปด้วยนะครับ อันนี้ความสูงประมาณ 40-50 เซนนะครับผมสำหรับคนที่อยากไปเลี้ยงต่อเองแล้วก็เป็นบอนที่มีชุดหัวไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้ สำหรับบอนสีหนุมานจองถนนกระถางนี่เป็นต้นที่กัดสีสวยเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับจะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบ ไม้ตัวนี้อยากเอาไปตั้งโชว์หรือว่าไปทำแม่พันธุ์นะครับ แล้วมาต่อกันที่ไม้ใบเรียวยาวนะครับซึ่งไม้ใบเรียวยาวกระถางนี้นะครับคือบอนสีเหลืองพระนารายณ์นะครับอันนี้ใบเพิ่นกัดสีออกมาเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับผม กระถางนี้นะครับผมมีความพิเศษตรงที่ได้หลายต้นแล้วก็มีชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับก็เลยมีการแตกกอแบบธรรมชาติขึ้นมาเยอะๆแบบนี้เลยนะครับแต่ก่อนราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับสำหรับบอนสีเหลืองพระนารายณ์แต่ปัจจุบันนี้ก็ขายไปตามฟอร์มตามจำนวนต้นของเพิ่นเนาะครับผมแล้วแต่เบิ่งคนชอบใบเรียวยาวกะควรมีสะสมเด้อครับสำหรับกระถางนี้มีจำนวนต้นอยู่ที่สำหรับบอนสีเหลืองพระนารายณ์กระถางนี้นะครับมีจำนวนอยู่ที่5ต้นหลักๆเลยนะครับผมท่าน บอนสีเหลืองพระนารายณ์กระถางนี่เป็นไม้ที่มีชุดหัวเป็นไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับท่านใดที่สนใจกะติดต่อมาได้เลยเด้อครับผม อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบไม้ใบเรียวยาวที่กัดสีสวยๆเรืองพระนารายณ์ก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับผมน่าสะสมมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ มาชมบอนตัวนี้กันนะครับอันนี้คือบอนสีหยาดฝนโบราณนะครับอันนี้ก็เป็นไม้ใบเรียวยาวที่เป็นไซส์อลังการเลยนะครับผม เบิ่งใบของเพิ่นนะครับผมใบใหญ่กว่าฝ่ามือยาวเกือบศอกเลยนะครับสำหรับใบของเพิ่นซึ่งบอนสีหยาดฝนโบราณตัวนี้นะครับเพิ่นเต็มฟอร์มแล้วแล้วก็ใช้เวลาเลี้ยงมาถึงเกือบ2ปีเลยนะครับผมถึงได้ฟอร์มขนาดนี้ความสูงประมาณ 60-70 เซนเลยนะครับอันนี้เป็นไม้โบราณที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งกระถางนี้นะครับ ได้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ บอนสีหยาดฝนโบราณกระถางนี่นะครับมีอยู่3ต้นใหญ่ๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นบอนที่มีชุดหัวค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ บอนสีหยาดฝนโบราณกระถางนี้จะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบไม้ใบเรียวยาวและกับเป็นไส้ที่อลังการมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ สำหรับต้นน้อยๆของเพิ่นนะครับ กว่าจะเลี้ยงได้ไซส์ขนาดนั้น ต้องใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ปี หรือว่า 2 ปีกว่าก็มีนะครับผม อันนี้เป็นไม้แยกหน่อขึ้นมานะครับ เดี๋ยวถ้าเพิ่นงอกขึ้นมางามแล้ว ค่อยเอามาแบ่งราคาแบบเบาๆนะครับ สำหรับคนที่อยากได้หน่อก็ติดตามไว้เรื่อยๆเด้อครับผม การเลี้ยงบอนสีให้สวยงามนั่น ต้องใช้เวลาและก็การเข้าใจดูแลบำรุงให้เพิ่นนะครับ และเป็นการฝึกให้เราใจเย็นในการเข้าใจธรรมชาตินั่นเองนะครับผม ท่านใดมีเวลาว่างๆ หรือว่าเป็นวัยเกษียณ ก็เอาบอนสีไปเลี้ยงเด้อครับผมทุกท่าน เพราะว่าเป็นไม้ที่ถ้าใครเข้าใจและจะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย และก็มีความสวยงาม สามารถที่จะทำเป็นงานเสริมงานอดิเรกได้เด้อครับผมทุกท่าน อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการอนุรักษ์ไม้ไทยไม้โบราณต่างๆ ไว้ให้สืบทอดไปสู่ลูกหลานนั่นเองนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและก็ช่วยสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวผมมีบอนสวยๆทางฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ติดตามไว้จะลงมาราคาแบบกลางๆ มาให้ทุกท่านนั้นได้เอฟไปเลี้ยงต่อ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม สวัสดีครับ